สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Channel ช่อง Ya Me Hey ปากแดกครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey Channel ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ มีหมาน้อยตัวหนึ่งขึ้นไปงอยออดปอดออดปอดอยู่เทิงทะเบียนรถนะครับ พูดเนี่ย สงสัยจะเป็นรถโตโยต้าครับ เป็นรถกระบะนะครับ ทอทหาร ธอธง 88 <coughs> เอาขามาบังพอดีนะครับ 88 แล้วก็ 6 นะครับ นะฮะ งวดนี้ งวดนี้นะฮะ แต่ว่าตัวที่บังเนี่ยก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นอีหยังนะครับ น่าจะต้องเดาเอาแล้วล่ะครับ ว่าบังมิดขนาดนั้นเลยนะ อุบลราชธานีนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนตุลาคมนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกไปหาเลขหาโชคมาให้ คาแต่เฮ็ดรีสอร์ทพี่น้องเอ้ย ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ได้ลุกขึ้นมาเอาเงินนะครับ เดี๋ยวอีหยังลงตัวสักพักนี่ก็สิออกตะล่อนตะล่อนคือกันครับ นะฮะ ตอนนี้เอาภาพนิ่งมาให้เบิ่งซะก่อนครับ 88 ตามด้วยหมาสี่ขาครับ ผมเติม 4 ไปเลยแล้วกันนะครับ 8846 นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ อันนี้ผมบ่ฮู้ ถ้าได้ข่าวสิบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขนจิโปมต่อกันครับ สวัสดีครับ